สวัสดีทุกๆคน วันนี้นะคะ เป็นข้อความแรกนะคะ จากน้องเหมียวเพื่อนโบทที่ฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันมา เนิ่นนานเนิ่นนานนะคะ <laughs> ก็ น่าจะราวๆเดี๋ยวจำได้ว่าน้องเหมียวบอกว่าเริ่มเข้ามาฝึกกับโบทนี่ตอนปี 2017 ถ้าจำไม่ผิดนะ ปีนี้มันปี 2021 อ่ะ ก็ 3-4 ปีแล้วอ่ะ ก็จัดว่านานนะ เราก็ยังฝึกกันต่อไปนะคะ ใครที่เพิ่งมาฟังนะคะโปโอ๊ตเน้น การพูดแล้วก็อ่านออกเสียงนะคะ แล้วพูดกับอ่านออกเสียงมันเกี่ยวข้องกันยังไง ปนมีเคยคุยไว้แล้วนะ คลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ แนะนำพูดพร่ำทำเพลงเยอะ น้องเหมียวเขาได้ อ่านส่งวิดีโอมาให้นะคะ แล้วก็ มีข้อความโพสต์เอาไว้นะคะโพสก็จะอ่านแล้วก็ แนะนำการออกเสียงให้ฟังแล้วน้องเหมียวเขาจะได้ไปเทียบจากที่เขาอ่านไว้นะคะ ก่อนจะเริ่มต้นขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะโป๊ตเคยมีกลุ่มที่ Facebook ชื่อว่า Rhetoric นะคะ เปิดไว้หลายปีแล้วนะคะ 4-5-6 ปี แล้วก็ปิด เพราะว่าเพื่อนๆที่ฝึกกันเนี่ยเขาก็ รู้สึกว่าอยู่ตัวกันแล้วก็เลย เงียบๆกันไป แล้วก็ย้ายไปอยู่ในไลน์บ้างนะ แล้ว Facebook ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไร ไม่มีใครส่งวิดีโอมาให้ แต่ตอนที่เราฝึกกันนี่วิดีโอเข้าพุบพับพุบพับพุบพับตลอดเลยนะ พอหลังจากที่ปิดกลุ่มเนี่ยพี่ก็ลบวิดีโอทุกๆคนออก เพราะว่าในกลุ่มเนี่ย จะเป็น ข้อมูลส่วนตัวคือโพสเปิดกลุ่มเอาไว้ให้กับทุกๆคนที่อยากจะฝึกแล้วก็อายไง ก็ส่งวิดีโอมาให้แนะนำแล้วเราจะไม่เผยแพร่นะ ยกเว้นใครที่ อยากจะให้วิดีโอเสียงตัวเองเนี่ย หรือวิดีโอหน้าตัวเองเนี่ย เป็นวิทยาทานกับคนอื่นก็จะเอามาตัดเป็นวิดีโอแล้วใส่ในช่องให้นะคะ ก็เหมือนนักเรียนบอกว่าเลือกทุกๆคนที่คุณได้ฟังบ้างนั่นแหละนะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าในกลุ่มนะคะ เข้าไปได้เลยนะ กลุ่มชื่อว่า EngOath นะคะ ที่ Facebook นะ เข้ามาแล้ว ก็อยากให้ทำวิดีโอส่งเข้ามาจะได้แนะนำให้ แต่ว่าถ้าไม่อยากทำเข้ามาสำรวจแล้วอยากอยู่ฟังเฉยๆก็ไม่ว่ากันนะคะ หรือถ้าไม่อยากอยู่อยากออกก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อความนี้เนี่ยเป็นหนังสือน่าจะเป็นเกี่ยวกับธรรมะแหละ น้องเหมียวเขาก็อ่านแล้วก็มันมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษในหนังสือเขาอะนะเขาโพสต์ไว้หนึ่งข้อความนะคะคำที่ อ่านไม่ได้มีไหมก็ยังไม่รู้นะ แต่หลักๆคือ เวลาเราอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยเราต้องเน้นเสียงหลังนะคะ แล้วก็เสียงควบกล้ำตัว R ตัว L นะคะ แล้วคำที่เราไม่รู้แล้วเราอ่านผิดอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มันก็อยู่ที่ประสบการณ์ว่าคุณเจอคำนั้นน่ะบ่อยแค่ไหนแล้วคุณอ่านผิดแล้วคุณไปเช็คให้มันถูกแล้วคุณจำได้หรือเปล่าไง ก็ไม่เป็นไรเช็คกันได้แต่สิ่งที่ควรจะ โฟกัสก็คือเสียงหลังของคำทุกคำเลยนะคะเวลาเราอ่านในบทความหรือพูดเสียงมันจะลิงก์กันเนี่ยมันจะไม่ได้ชัดทุกคำหรอกแต่ว่าเราควรจะออกให้ถูกที่สุดยกตัวอย่างเช่น เสียง CE เสียงออกมันจะเป็นเสียงเหมือน S อย่างนี้นะคะ อย่างคำว่า fates ไม่ใช่ fake นะ fates นะคะ แล้วชื่อพี่โอ๊ตสะกดด้วย th ก็ต้องออกเสียงเป็น th อย่างเช่น oath มีแลบลิ้นเป่าลมอย่างนี้นะคะมาอ่านกันเลยแล้วกัน prelude นะ pre ก็ต้องมี pre ไม่ใช่ p เฉยๆนะ prelude lude มี the the ด้วยนะ prelude นะ mid October 2017 the monsoon คำนี้เขาอ่านว่า monsoon นะคะ monsoon season ก็คือฤดูมรสุมนั่นเองนะคะ is coming to a closer closer นะ marking the beginning of winter คำนี้นะออกเป็น winner หรือ winter ได้ทั้งสองอันเลยนะเพราะฝรั่งเขาก็ออกบางคนก็ winner บางคนก็ winter เขาจะละเสียงทีไง This morning หลวงตาอันนี้เป็นทับศัพท์ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะหลวงตา has awoken since set S I N C E เสียง C E เสียงเหมือน S นะคะ since first light these past few days it seems มี s นะ he was well rested คำนี้ต้องออกเสียงเต็ดเพราะว่าเป็น past tense นะคะแล้ว กฎของ past tense อะไรที่ออกเสียงอะไรที่ไม่ออกเสียง ไป หาข้อความอ่านกันนะคะมีของครูอดัมหรือ ดูในวิดีโอของโบก็ได้เพราะมีวิดีโอที่เล่าเอาไว้แล้วว่าออกเสียง ed ท้ายคำยังไงโดยอ้างอิงข้อความที่อาจารย์อดัมที่ครูอดัมเขาเขียนไว้นะ Abandonment in teaching Lord Buddha's Dharma หลวงตา had graced his disciples with his utmost dedication, mercy, and sacrifice. But alas, such charitable commitments is not without its toll, for it had greatly worn down หลวงตา 's constitution.
In his journey on past fateful nights, Luang Ta had gazed upon the sky and witnessed อันนี้ไม่ใช่ไม่เซตนะ witnessed through a car window pane. He muttered, "These past years, I never saw the stars shining so brightly. I have only seen my disciples' faces, whom I've dedicated to teach to reach nirvana." That morning, Luang Ta appeared to be calm, serene. อันนี้ไม่มีเสียง CE นะโปดเกินนะ หลายๆคนก็จะมีเสียงเกินก็ต้องระวังนะ serene sublime หรือ sublime คำนี้โปดไม่รู้จักนะ Amidst the leaves, creeks, woods and mists. His disciples watched him from afar to ease his rest and to let him absorb the spirit of nature. They did not disturb his recuperative อันนี้ไม่รู้เลยนะว่ามันอ่าน recu หรือ recup ไม่รู้นะ recuperative meditation เดา After a long while, หลวงตา beckoned us in. Beckon อันนี้น่าจะเป็น beckon คำนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ He taught us Dharma in nature. Thus, this picture book is a recount of that priceless teaching, illustrated for your ease of understanding, so หลวงตานรงศักดิ์ need not wear himself down. เสียง down เอ็นขึ้นจมูกนะ down. This is the story of this picture book. อ่ะอีกหน้าหนึ่งเขาไม่ได้แชร์ไว้นะคะ ก็ย้ำกันนะคะ เสียงท้ายคำ เสียงตัว L ตัว R นะคะ แล้วเวลาอ่านเนี่ย ถ้าเราทำให้เราสนุก เราคิดตามเนื้อหาที่อ่านได้ แล้วส่งความรู้สึก ส่งอารมณ์ ส่งเขาเรียกอารมณ์ร่วม ว่าเราอยู่ในเหตุการณ์ไปด้วย แล้วมันจะส่งออกมาที่จังหวะและน้ำเสียงที่เราอ่านอ่ะ เราก็จะสนุกไปด้วยนะ อันนี้คือแนวที่โบทฝึกตัวเองแล้วก็สอนน้องนะคะ คราวนี้แหละ ถ้าใครเข้ากลุ่มแล้วอยากจะอ่านบทความอะไรก็ส่งมาแล้วก็จะให้แนะนำก็จะทำแบบนี้ให้นะคะ หรือถ้าใครไม่รู้จะอ่านอะไรโบทมีกิจกรรมในกลุ่มให้ทุกสัปดาห์นะ มีข้อความให้อ่านแล้วก็อ่านให้ฟังด้วย แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังด้วยนะคะเพราะพยายามฝึกลอลิงรอเรือให้ตัวเอง ก็ตามนั้นนะคะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ